หมก หมกครับ หมกเมนู หมกหมู หมูจ่อยนะครับ วันนี้ หมกแบ้ครับ หมกแบ้ไปขายพี่น้อง แม่กำลังคั่วแบ้อยู่ แบ้มันถืก อัน มันแล่นตำลูกตะกั่วตายนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตอนเฮ็ดเมนูเดี๋ยวเบิ่งกันนะครับ มาเบิ่งกัน บ้านสวนนะครับ นี่นะครับผม ใส่อย่างเนี้ยนะ ขั้นตอนการทำหมก
เออ
เอ้ย อย่างนี้
ตะไคร้ พริก พริก แล้วก็หอมแดง
หอมแดงนะครับ นี่นะครับ กำลังเฮ็ด เดี๋ยวมาเบิ่งครับ พ่อไปลักต้นกล้วยมาละ ดูต้นกล้วย ต้นกล้วย อะไร นี่ครับ ต้นกล้วยเรา ต้นกล้วยเรา ใบตองก็เอามานะครับ นี่ครับ เบิ่งต้นกล้วย ต้นกล้วย ต้นกล้วยมาจากไหน นี่นะครับ อันนี้ใบตองนะครับ ใบตองไว้ใส่หมก เนี่ย หยวกกล้วยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ต้นกล้วยเขา เนี่ย สุดยอดบ่ล่ะ ใส่ต้นกล้วยไปจากเบิดทุกต้นนี้ก็ได้ตัวนี้นะครับ
ไปเรื่อยเพิ่น
นี่นะครับ สุดหล่อนะครับ สุดหล่อ เลือดร้อยนะครับ มาสเตอร์ บราห์มันเลือดร้อยนะครับ แต่ช่วงตัวสั้นมาก ดูนะครับ นี่คือลูกมันอยู่ในท้องตัวนี้นะครับ ลูกมันเนี่ย น้ำเชื้อมันอยู่ในท้องนี้นะครับ ลิซ่านะครับ ลูกลิซ่าไปอ้วนจังลิซ่า ฮะ ลิซ่าอ้วนจัง จะขายตัวโน้นนะครับ จะขายนะครับ อยู่โน้นนะครับ กับลูกชายนะครับ เป็นลูกของ CY นะครับ อยู่ในท้องเป็นออกฟอร์ดนะครับ นี่นะครับ นี่คือหยวกกล้วยนะครับผม หยวกนี้บ่ทันได้แว่นว่าเอาใส่เบิดเด้อครับ เดี๋ยวสิเลือกเอาอันปอกนะครับผม ปอกแล้วก็ฝานนะครับ บ่ได้ใส่เบิดเด้อ นี่ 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 ผมเอามาให้แม่เลือกเอาว่าเขาต้องผ่าออกนะ หยวกกล้วยที่มีแค่ซ้ำนี้นะครับ นี่นะ บ่แม่นใส่เบิดนี่เด้ บ่ไหวได้ใส่เบิดนี่ นี่นะครับ แล้วก็หนูเขานะครับ หนูใหญ่เขา เครื่องนี่ทางแล้วก็ใส่ใบมะกรูดด้วยป่ะครับ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด ใบมะกรูด แล้วก็นี่นะครับ เครื่องเทศเขา มืดๆ แน่ครับ อยู่สวนเขา อู้ แดดจ้าหลายนะครับ ตอนนี้นะ แดดมันจ้าครับ หนูมันขายาวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้แม่สับก่อนนะครับ แล้วเรามาเบิ่งวิธีการใส่หมกกัน ผมหาใบตองกัน นี่นะครับ เรากำลังจัดเตรียมใบตองครับ ใบตอง หมกเขานะครับ หมกลูก้าได้ปะเนี่ย กำลังจะหมก หมกนะครับ เดี๋ยวเข้ามาขั้นตอนการหมกเลย ขั้นตอนนะครับ เราจะใส่เครื่องที่เราตำไว้นะครับ เราก็ต้องเอาไปคั่วไฟก่อนนะ เดี๋ยวนี้เป็นคนคั่ว ให้แม่เฮ็ดหยวกกล้วยนะครับ เราต้องปรุงก่อนเลยป่ะ ต้องปรุงให้เนี่ย มึงนะครับ เฮ็ดบ่เป็นนะ เอาปรุงก่อนป่ะ ปรุงก่อนครับ ปรุงก่อน ปรุงก่อน นี่ทำนี่นะครับ อ่ะ ปรุงแล้วคั่วก่อนแล้วครับ เดี๋ยวเอาตัดภาพไปตอนหมกเลยเนาะ มันสิยาว ตัดภาพไปตอนตักใส่ใบตองกันเลยเฮา เฮาที่เติมน้ำเล็กน้อยนะครับ คั่วให้มันสุกนะ คือจั่งแบบคั่วหนู คั่วหนูน้อยเฮานี่แหละ แต่นี่หนูใหญ่นะครับ อ๋อ ได้เครื่องหม้อมันบ่ จังเป็นอย่างไรเว้ย เจ้าอะ ไปครับ ตัดภาพไปตอนตักใส่ใบตองกันรถเฮา นี่นะครับ มึง หยวกหยวกเฮา งามๆ แล้วเฮาหิ้วซาวเอาแต่นี่มันออกนะครับ นี่เห็นป่ะเนี่ย เนี่ย เอานี่ออกแล้วเฮ็ดจั่งใดก็แม่
คั่นเกลือ
คั่นเกลือ
ให้มันอ่อนแล้วก็เอาไปคั่วใส่กันกับหนู
แล้วก็เขาจะไปคั่วใส่กันแล้วเขาก็ไปตักใส่ถุงเพื่อจะมาหมกนะครับ ใส่ใบตองหมก เนี่ยครับ เขาต้องซาวอันเนี้ยออก คั่นน้ำเกลือ น้ำเกลือ ครับ
มันอยู่ตัวเนาะ
นี่ครับ วิธีการคั่นมันจะเป็นอันแผ่นไผแผ่นมัน นี่ครับว่าต้องคั่นน้ำเกลือนะครับ
มันค่อยเข้าเนื้อเข้าหนังกันตัวเนาะ คันเป็นแผ่นไผแผ่นมันมันก็บ่แซ่บ มันบ่อ่อน
นี่นะครับ ที่เราทำสุกแล้ว แล้วก็เราก็มาห่อใส่หมกนะครับ หนึ่งหมก 20 บาทนะครับผม เรามาดูกันว่าเฮาสิได้กี่บาทมื้อนี้ นี่นะครับ วิธีการห่อหมก เนี่ย นั่นไงนะครับผม ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง หนึ่งหมกนะครับ โอ้ หมกใหญ่เด้อ 20 บาทกินอิ่มพู้นเด้อเนี่ยเด้อ เบิ่งครับ 20 บาทเองนะครับ สัตว์หายากเด้อ หนูใหญ่เฮา แล้วเราก็จะไปนึ่งใช่ไหม
นึ่ง
นึ่งใส่ซึ้งนะครับ แล้วก็จะนึ่งใส่ซึ้งนะครับ นี่แหละบรรยากาศอยู่บ้านสวนเขา อยู่เถียงนาเขานะครับ เดี๋ยว อด อด เอาข้าวมาใส่ อด
เอาละ เอาข้าวมาให้พี่เอกใส่ดิ
อันนี้เหรอ เบิ่ง เบิ่ง
แม่น
นี่ ได้หลายขนาด
มาตักออกเด้อ
โอเคนะครับผม ขออนุญาตให้แม่ห่อก่อนนะครับ แล้วไปนึ่งกันบัดนี้ แล้วมาลุ้นกัน เอามาลุ้นกันว่าที่ได้จักหมกนะครับ ไปเลย มาแล้ว ได้จักหมก
22 หมก
ปาด ก็แม่นมีแต่หยวกกล้วยบ่พี่น้องเด้อ
เสียใจด้วยค่ะ เปิดออกมีแต่เนื้อล้วนๆ
นี่นะครับผม ใน 22 หมกนะครับ มีออเดอร์เข้ามาแล้วนะครับผม ตอนนี้ นี่เลยนะครับ อีกที่เหลือ เดี๋ยวหมกไปเรื่อยนะครับ โอ้ บรรยากาศดีมันนี่ ได้กินหมกอันนี้ สู่พี่น้องเบิ่งแซ่บๆ เดี๋ยวขอเคี่ยวที่ว่าเป็นแมวนะครับ มันเป็นหนูใหญ่ หนูใหญ่ แมวบ่ได้เด้ มันผิดกฎหมายเด้ หนูใหญ่ หนูใหญ่ครับผม ไป ไป ไปเจอกันบัดกินแล้วก็บัดสรุปรายได้ว่าที่ขายเบิดบ่มื้อนี้ นี่นะครับ ครับผม ตอนนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว นี่นะครับ หมกหนูใหญ่ หมกหนูใหญ่ อันนี้หมกกินเองนะครับ ไม่ได้หมกขาย เบิ่งนี่ครับ เบิ่งนี่ อ๋อ จานนึงครับพี่น้อง แล้วก็แจ่ว แจ่วครับ หมก บ่เคยกินแค่ที่หมกนะ โอ้ กระดูกหนูยังมาใหญ่ให้น้องใหม่นะ ข้าวเหนียวจ้ำตุ้ยมึงเนี่ยเนาะ นึ่งฮ้อนๆ ครับ เขาก็ได้ฮ้อนหลาย โอ้ เย็นซวยๆ อยู่ เดี๋ยวเติมพลังจะมากันครับ ค่ำแล้วเด้อ ค่ำแล้วเด้อ มากินข้าวนำกันครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ ขอบคุณทุกออเดอร์นะครับ ที่มาอุดหนุนนะครับผม ผมเฮ็ดขายหั่นละ ได้แล้วก็เหลือไว้หมกหนึ่ง หมกหนึ่งไว้กินนะ เพราะว่า โห พ่อค้าก็อยากคือกันเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ ผิดหวังหลายครับ ผู้ใดบ่ได้กินอ่ะ บอกเลย หนูเนี่ย แจ่ว แจ่ว กินกับแจ่วเข้ากัน เฮ็ดแบบนี้แล้วก็ แบบนี้ครับ สุดยอด บ้า เข้าท่า เข้าท่า เป็นไงครับ บรรยากาศยามแลงบ้านเฮา ชิวๆ ครับ ชิวๆ ความสุขที่หาไม่ได้ง่ายๆ นะครับ
บรรยากาศบ้านสวน
อย่าลืมนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ บักหำสุยนะครับผม พิมพ์ไปในช่องทาง YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับ เพจ Facebook นี่เป็นบักหำสุยพาทำนะครับ แล้วก็ YouTube จะเป็นบักหำสุย Channel นะครับ ฝากนะครับผม ขออนุญาตกินต่อก่อนนะครับ ย่านคลิปมันยาว ไปผม บ๊ายบาย